What you know about rolling down in the deep? When your brain goes numb, you can call that mental freeze. When these people talk too much, put that shit in slow motion. Yeah, I feel like an astronaut in the ocean.
อ่าวันนี้จะมาสอนทำคลิปวันฮาโลวีนนะคะในแอป Reface นะคะ เราก็เข้ามาที่ Play Store สำหรับ Android นะคะ แล้วก็ถ้าเกิด iPhone ก็จะไปที่ App Store ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราเข้ามาถึงปุ๊บ ถ้าเราใช้เข้าไปที่แอป โอเค พอเปิดเข้ามาเสร็จปุ๊บ ก็เลือกรูปเลยนะคะ ว่าเราจะเอารูปแบบไหน ครูก็จะเลือกรูปแบบเมื่อกี้นี้นะ เสร็จแล้วก็เข้ามาที่แกลเลอรี่ เราก็มาเลือกรูปเลยจ้า รูปที่เราถ่ายไว้เนาะ เราเลือกไว้ที่แกลเลอรี่อัลบั้มก่อน ก็ถ่ายรูปไว้นะคะ ก็เอาเป็นรูป รูปนี้เลย เสร็จแล้วก็รอเขาไอ้นี่เสร็จใช่ไหม เราก็เลือกว่าเราจะเอารูปไหนครูเอารูปแรก พอติ๊กเสร็จปุ๊บก็กากบาททิ้ง รอแป๊บหนึ่งก็จะเสร็จแล้ว โอ้ยน่ากลัว เสร็จแล้วก็สามารถที่จะกดเซฟไปได้เลย แค่นี้ก็จะเสร็จแล้วค่ะวันฮาโลวีนของเรานะจ๊ะ